ล้มครั้งหนึ่ง สะเทือนทั้งโครงสร้าง กล้ามเนื้อและกระดูก เมื่อเข็นรถจอด ฝนตก พื้นลื่น แค่พื้นรองเท้าสึก ลื่นไปนิดเดียวเอง ที่พักขาเหล็กเขาก็อยู่เฉยๆอ่ะ หน้าแข้งไปกระแทกจนเขียว ก้นกระแทกพื้น โชคดีที่รถไม่ล้ม เข้าสู่วินาทีฉับพลันทันด่วน ทั้งโครงสร้าง เข้าสู่ระบบโหมด ล็อก พร้อมเพรียงกัน เริ่มตั้งแต่ ดิน ชั้นหนึ่งไปจนถึงดินชั้นสี่ ภายนอกดูผิวเผิน ผิวหนังเขียวนิดหน่อย ส่วนภายใน ตั้งแต่คอถึงฝ่าเท้า กระดูกไปถึงกะโหลก สะเทือนสมอง ส่วนตับไตไส้พุง หัวใจเกือบร่วงตก กล้ามเนื้อเข้าสู่โหมดตึง เส้นองค์เส้นเอ็นอะพังพงพังผืดอะตกใจไว้กรีดหดเกร็งไม่ยอมคลายตัวออก เมื่อถึงเวลาเข้านอน ตกดึกสะดุ้งตื่น ปวดกล้ามเนื้อมากๆ จากที่มีอาการเดิมๆ เกิดอาการไปกระตุ้นให้ปวดมากกว่าเดิม ตั้งแต่ ฝ่าเท้า น่องหดเกร็ง ปวดสะโพกก้นย้อย ปวดเอวหลัง สะบัก หัวไหล่ คอ แขนท่อนบน แขนท่อนล่าง อาการอีกฝั่งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ก็มาทักทายสวัสดีกัน เป็นทั้งสองฝั่งสลับกันไปมา แทนที่จะหลับดี ต้องมานั่งเขี่ยนวดตำแหน่งที่จัดการได้ให้คลายหดเกร็งจนหลับไป ใครไม่เคยเป็นลองเป็นกัน เปิดประสบการณ์ รับรู้ความรู้สึกกันได้ณตอนกลางดึก